สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่สวนเมลอนบนดาดฟ้านะคะของคุณหญิงนะคะ นี่เจ้าของนะคะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหญิงแจ่มใสจันทภานะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ซึ่งคุณหญิงมีความชื่นชอบนะคะ ในการปลูกเมลอนนะคะ แล้วก็เราเองนะคะก็ได้จองไว้ถึงห้าลูกด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้จะมาตัดเองนะคะ
อืม
เพราะว่า มาจองไว้นะคะ แล้วก็ได้มาติดตามผลการใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกและผลิตภัณฑ์ไฮเปอร์นะคะ ของบริษัทยูมิพัฒน์นะคะ นี่นะคะ เราใช้สองตัวนี้นะคะ ในการทำให้ลูกนะคะ มีคุณภาพนะคะ ลูกเมลอนเนี่ยมีคุณภาพรสชาติหวานนะคะ แล้วก็ลูกลูกโตน้ำหนักดีนะคะอ่านะคะ วันนี้นะคะเราก็มาดูนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่าเรามาดูนะคะ สายพันธุ์ที่เราจะตัดนะที่เราจองไว้วันนี้นะคะ ก็คือนี่ สายพันธุ์อ่าเมลอนสายพันธุ์ไข่ทองคำนะคะ นี่นะคะ โอ้ยนะคะก็คือเขาได้กำหนดที่จะต้องตัดแล้วนะคะ ก็วันนี้เราขอที่จะมาตัดเองนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ
อา เราตัดประมาณตรงนี้นะคะ
โอเคตรงนี้ใช่ไหมคะ
อาจ้ะใช่ค่ะ
โอเคนะคะ ตรงนี้
อืม ได้ค่ะ อืม
โอเค ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ
ฝั่งนี้นะคะ ก็
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะเอานี้ออกมาได้เลยค่ะ
ตรงนี้ไม่ต้อง
ออกมาได้เลย
โอเค นะคะ
ใช้กรรไกรตัดทิ้งเลยก็ได้ค่ะ
โอเคนะคะ โอเค
ได้ไหมจ๊ะ
โอเค
เอาออกจากอันนี้เลยก็ได้ค่ะ
นี่นะคะ
ออกจากนี่เลย
โอเคเป็นไงบ้างคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ
อา อืม
วันนี้ได้กินของอร่อยแล้วนะคะ
ลูกใหญ่ ๆ นะคะ
สวยงามมากนะคะ วันนี้นะคะก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัด อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นฮามี เนื้อส้มนะคะวันนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ติดตามดูกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ